16 บอกว่า จากตาราง กำหนดตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยเป็นดังนี้นะฮะ ช่วงคะแนน อะไรเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ4มีความถี่คือ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ4หมายความว่าไง0ถึง4อะไรเงี้ยเหรอ เพราะคะแนนคงไม่ติดลบนะ0ถึง4มีความถี่เท่ากับ2ต่อไป5ถึง9ก็คือ6ต่อไป10ถึง14คือ12แล้วก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆอ่ะโจทย์ถามอะไรดูสิ ให้ x bar เท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วก็เม็ดเนี่ยก็คือมัธยฐานของข้อมูลข้อใดถูก ก็ไม่ยากหรอก ถูกป่ะ ไม่ยากหรอก หา x bar ก่อนเธอ x bar หาได้ไหม x bar หาได้ไหม น่าจะได้แหละหาค่ากลางให้เจอก่อนถูกป่ะ เอามาชั้นหนึ่งดิเอาชั้นที่ง่ายๆอ่ะ5ถึง9ก็ได้ ตัวกลางมันคืออะไรครับ 9.5 ลบอะไรนะ 4.5 ใช่ป่ะเป็นเท่าไหร่ เป็น5ใช่ป่ะ5หาร2ก็คือ 2.5 เพราะนั้นค่ากลางมันคือ 7.5 ถูกไหม 7.5 ก็คือบวก2แล้วก็เพิ่มไป 0.5 ทำไมมันยากงี้ <laughs> งั้นค่ากลางของตัวแรกก็คือ 2.5 โอเคป่ะ เขียนค่ากลางก่อน ตัวถัดไปก็คือ 7.5 นะฮะ ตัวถัดไปก็คืออะไรดี 12.5 ใช่ไหม ไล่ไปเรื่อยๆก็คือ 17.5 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ 22.5 โอเค นี่คือค่ากลาง มันไม่ตรงอ่ะตรงละ แล้วไงอีก หา x bar ก็ต้องเอาค่ากลางคูณความถี่ใช่ป่ะ ตัวแรกได้5อันนี้ตารางนี้เรียกว่า f x i ฮะ ตัวแรกได้5ตัวที่2 7.5 คูณ 6ได้เท่าไหร่ ขี้เกียจอ่ะ <laughs> 7.5 คูณ 6 45 นะ ตัวที่2ได้45ตัวที่3เนี่ยเท่าไหร่นะ 12.5 คูณ 12 ได้เท่าไหร่ 150 ถัดไปเรื่อยๆเลย 17.5 20อ่ะ350แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ225เห็นไหม นี่คือ fi เสร็จแล้วก็ หาซิกมาของมันถูกป่ะหาซิกมา f xi เท่ากับ ซิกมา f xi ก็คือ5บวก45บวก150บวก350บวก225 775เสร็จแล้วก็ต้องหาอะไรนะ n ใช่ไหม n มีค่าเท่าไหร่ n ก็บวกความถี่ใช่ป่ะ2บวก6บวก12บวก20บวก10คือ50ทั้งหมดคือ50ดังนั้น x bar เพราะฉะนั้น x bar ก็เลยมีค่าเท่ากับ เราก็เอา775หาร20 38.75มีคำตอบไหม38.75 มีไหม ไหนดูดิ อ้าวไม่มี <laughs> ทำไมตอบ15ล่ะพี่ เดี๋ยวนะงงจังเลย นั่นน่ะดิ เดี๋ยวนะขอดูด้วยสายตาก่อนดิทำไมตอบ15อ๋อแต่เราคิดผิดแง่ๆเลยได้ 38.75 ได้ไงอ่ะ ตัวเลขมันยังไม่ถึง40เลย ถูกป่ะ คิดผิด กดเครื่องผิดอ่ะ เนาะ จิ้มเลขผิด อ่ะช่วยกันเช็คซิว่าผิดตรงไหน 775หารด้วย50 15.5พี่จิ้มเลขผิดตอนไหนยังไม่รู้เลย <laughs> ได้ 15.5 ซึ่งก็ไม่ตรงอยู่ดีอ่ะ ทำไมงี้อ่ะ มันหาได้แต่ว่ามันไม่ตรง คิดอะไรผิดอีกป่ะดูสิ ค่ากลางคิดอย่างนี้ถูกไหมไอ้ 2.5 7.5 12.5 เนี่ย ก็ถูกนะ ก็ 7.5 ก็ถูกค่ากลางอ่ะไม่ผิดค่ากลางถูก 7.5 คูณ 6 12.5 คูณ 150 ก็ถูก 17.5 20ทำไมถึงไม่มีทศนิยม เอ้า ไม่ค่ากลางอันตภาคชั้นคิดยังไงไปเปิดสูตรสิ ใช่เอาคอมมาบวกกันหาร2ป่ะ จำได้ว่าเป็นอย่างนี้นะเผื่อผิดไปเปิดสูตรสิ ค่ากลางอันตภาคชั้น โอเค เนาะโอ้โทษ สูตรเราเอาสูตรมาจากไหนเนี่ยที่บอกเอาขอบลบขอบเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ป่ะ หาร2เหรอ อ๋อเราจำสูตรสลับกันใช่ป่ะถ้าเอาขอบสมมุติว่าขอบคือ 4.5 บวก 9.5 ใช่ป่ะ 4.5 บวก 9.5 หาร2เขียนผิดเลย 4.5 บวก 9.5 หาร2ก็คือ7อ๋อต้องถ้าจะใช้ขอบคือเอาขอบมาบวกกันละหาร2แต่ถ้าจะใช้เลขใช่ไหมคือเอาเลขมาลบกันหาร2แล้วบวกตัวเลขตัวแรกใช่ป่ะ มันคือ7อุ้ยผิดเลยเนาะ โอ้เพราะนั้นไอ้จุด5นี่คือลบทิ้งหมดเลยนะ จุด5ลบทิ้งหมดเลย พอจุด5ลบทิ้งหมดเลยมันต้องคิดใหม่หมดเลยอ่ะใช่ป่ะแผงนะ คิดใหม่หมดเลย คิดใหม่2คูณ2เป็น4นะจะได้4 7 5 3 5 7 6 4 2 12 12 144แล้วก็220แล้วก็17 20แล้วเท่าไหร่ อ้าวแน่นอน340มันยากแล้วก็ข้ามไปก่อน นะ ทีนี้เอาเลขพวกนี้มาบวกกันแล้วมา4บวก42บวก144บวก340บวก220 750เขายังชั่วเลขดี เอา750หาร50ได้15ให้มันได้อย่างนี้เลยx bar คือ15ละมา ต่อไปหา median หา median ทำไงนะ ก็ทำเหมือนเดิมป่ะเอาหัวตัดหัวตัดท้ายเนาะตัดหัวตัดท้าย เอาความถี่มาตัดกันมา2ตัด10เหลือ18นะฮะ6ตัด18เหลือ12 12ตัด12หมดเลย ถูกไหม12ตัด12หมดเลย มีเดียนอยู่ชั้นนี้แง่แง่ อยู่ชั้นนี้แง่แง่ นะฮะ แล้วจะบอกว่าเป็นชั้นนี้แบบเต็มๆด้วยอ่ะ เป็นชั้นนี้แบบเต็มๆด้วย แอบไปดู choice ของ median ดิ choice เป็นยังไง อ๋อ choice เป็นทศนิยมอย่างนี้แปลว่ามันมาจากการคิดสูตรถูกป่ะ มันต้องใช้สูตร อ่ะว่ามาสูตรเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้ สูตรเมื่อกี้ สูตร median อ่ะ เท่ากับอะไรนะ L บวก <laughs> สูตรเมื่อกี้ <laughs> วงเล็บ n ส่วน2นี่เราจำได้แล้วนะเนี่ย <laughs> ลบ ซิกมา FL วงเล็บปิด i ด้วยส่วน sigma f m ใช่ป่ะ ส่วน fm ไม่มี sigma อ่ะโอเคจริงๆแล้ว f เป็น f เล็กนะเขียน f ใหญ่เดี๋ยวงง โอเค เราก็แทนค่า L ก็คือ L เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวนะ L คืออะไร <laughs> ขอบล่างใช่ป่ะ 14.5 บวกด้วย n ส่วน2 n คือ50เพราะนั้น n ส่วน2คือ25ลบด้วย sigma FL sigma FL ก็คือชั้นที่ต่ำกว่าใช่ไหม ชั้นที่ต่ำกว่าคือข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน2บวก6เป็น8บวก12เป็น20ก็คือลบด้วย20ส่วน i คือความกว้างอันตภาคชั้นกว้างเท่าไหร่ฮะ5ใช่ป่ะ กว้าง5ป่ะ5 6 7 8 9กว้าง5แล้วก็ส่วนด้วย FM FM ในที่นี้คือ20เหมือนกัน อ่ะคิดเลขเนี้ย นะถูกไหมคิดเลขเนี้ย25ลบ5เป็น5 5 5 25ก็คือ25ส่วน20 1.25แล้วก็บวกด้วย 14.5 ตอบยะ1เอาใหม่เอาใหม่5 5 25 25ส่วน20 1.25บวกด้วย 14.5 17.7 15.75 ตอบข้อ อ่าฮะจบ กว่าจะทำได้ <laughs> กว่าจะทำได้ เหนื่อยเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะ มันคิดได้แต่เลขมันเยอะแล้วก็ต้องแม่นสูตรพอสมควรเพราะทีแรกเรานั่งคิดแล้วคิดผิดใช่ป่ะที่ดันเอาขอบบนไปลบขอบล่างเฉยเลย จริงๆถ้าใช้ขอบต้องเอาขอบบนบวกขอบล่างละหาร2นะฮะ โอเค